สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาทำมะเขือเทศแช่บ๊วยนะคะ จริงๆไม่รู้ว่าเรียกว่ามะเขือเทศแช่บ๊วยไหมคือมะเขือเทศที่เอาบ๊วยใส่ลงไปในตรงเนี้ยของมะเขือเทศนั่นแหละคือเรากินแล้วเราชอบมากคือมันเป็นมันเป็นอะไรที่ให้ความสดชื่นมากเลยอ่ะมันเปลี่ยนรสชาติของมะเขือเทศแล้วมันก็อร่อยมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะก็อันนี้นะคะเป็นมะเขือเทศที่เราล้างมาแล้วนะจ๊ะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ทำหมดนะคะ แล้วเราก็เห็นตรงนี้มันใช่ไหมเราก็ใช้มีดเจาะตรงกลางมันออกแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาบ๊วยนี้ ใส่ลงไปตรงกลางนะจ๊ะทำง่ายมากนี่นะคะเป็นแบบนี้แล้วโอเคโอเคค่ะได้แล้วนะคะ ทั้งหมดสี่อันนะคะมะเขือเทศที่เราใส่บ๊วยลงไปตรงกลางแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาอันนี้นะคะ ไปแช่ตู้เย็นนะคะ จริงๆอ่ะคือสามารถแช่ไว้ข้ามคืนได้เลยนะคะ แต่ว่าพอเราทดลองดูแล้วอ่ะสักประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงก็กินได้แล้วนะคะ ถือว่าอร่อยแล้วไปเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นกันค่ะโอเคค่ะ อันนี้นะคะเป็นอันที่เราทำไว้อยู่ก่อนแล้วนะคะ แล้วก็แช่ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน ซึ่งจริงๆอ่ะเรากินมาหลายรอบแล้ว แล้วก็ชอบมาก